อ๋อ <laughs> สงสัยสงสัย เอาไปใส่ที่เดิมมันรุดมันรุดตรงนู้นตรงนู้นยังไงที่แขวนเขานี่นี่ นี่ไงที่หันเนี่ย โอ้โห เอา เอาทำไมมันเสียบไม่ได้ มันได้อยู่มั้ง
ได้
ได้
จับ
ก็แค่นั้นแหละ เนี่ย บ้าแล้วมันจะมากลับหัว
นี่
อ๋อหรือเราใส่กลับหัวเหรอ ตายหาแล้วลื้ออยู่เนี่ย
มองไม่ค่อยเห็น
ช่างใส่อีกที ติดฝักบัวกลับหัวนะครับลื้อคืน
เอาก็ออกมางั้นแล้วก็ใส่เลย